คลินิกผื่นแพ้สัมผัสและอาชีวเวชศาสตร์สถาบันโรคผิวหนังกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ก็ได้เปิดให้บริการทำทดสอบ Patch Test หรือการทดสอบโดยใช้แผ่นแปะผิวหนัง ซึ่งเราก็จะใช้สารกระตุ้นภูมิแพ้หรือว่า allergen นะคะ ประโยชน์ของ Patch Test เนี่ยในรายที่มีผื่นผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะคะ แล้วไม่ทราบสาเหตุเนี่ยก็จะเป็นปัญหาใหญ่ของคนไข้ว่าทำยังไงถึงจะหาย จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่มีสาเหตุจากการแพ้สัมผัสจากสารเคมีที่สัมผัสในชีวิตประจำวันหรือว่าจากอาชีพก็ตาม ถ้าเราสามารถจะหาสาเหตุที่ชัดเจนให้เขาได้ และเราให้แนวทางการหลีกเลี่ยง การป้องกันการสัมผัสที่ถูกต้องนะคะมีโอกาสที่จะทำให้ผิวหนังอักเสบเรื้อรังที่รักษายากหายขาดได้ แต่ในทางกลับกันก็คือว่าก็จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งที่ทดสอบแล้วไม่ได้ผลบวก อันนี้ก็จะได้ประโยชน์เช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาก็จะสบายใจว่าไม่ต้องไปหลีกเลี่ยงอะไรโดยไม่จำเป็นนะคะ ในคนไข้ทุกรายตอนที่มาตรวจจะให้แพทย์ผิวหนังประเมินก่อนว่ามีข้อบ่งชี้ในการทำหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดมีข้อบ่งชี้เนี่ยเราก็จะนัดทำทดสอบ การทดสอบชุดมาตรฐานนะคะ ตอนนี้ก็คือ 32 ตัว 32 ตัวชุดมาตรฐานหมายความว่าทำทดสอบในผู้ป่วยทุกรายที่นัดเลย ทีนี้ก็จะมีชุดพิเศษอีก 19 ชุด 19 ชุด อันนี้จะเลือกโดยแพทย์ว่าผู้ป่วยรายไหนควรจะทำสารตัวไหนหรือทั้งชุดชุดไหนนะคะ ก็จะมีสารในชุดพิเศษอีก 249 ตัว เราทำทดสอบมาเนี่ยประมาณปีหนึ่งเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 700 ราย เราก็เก็บสถิติมาตลอดค่ะว่าสารตัวไหนเนี่ยแพ้บ่อย ก็ตัวที่แพ้มากที่สุดเนี่ยก็คือนิกเกิลซึ่งเป็นโลหะ ตัวที่ 2 3 เป็นสารกันเสียที่ชื่อว่าในกลุ่มไอโซไทอะโซลิโนนค่ะ ตอนนี้ความสามารถในการทำทดสอบเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะจำกัดอยู่ในโรงเรียนแพทย์ แล้วก็สถานฝึกอบรมอะค่ะ อยากจะให้แพทย์ผิวหนังที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมีความรู้ แล้วก็สามารถจะดำเนินการทำทดสอบ Patch Test อันนี้ได้ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้คนที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยได้รับผลการทดสอบอันนี้ค่ะ อันที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของการควบคุมในสารที่คนแพ้เพิ่มขึ้นมากๆเนี่ยอาจจะต้อง refer ไปถึงว่าเราจะควบคุมไม่ให้สารตัวนี้ไม่ให้ใช้หรือว่าให้ใช้ในความเข้มข้นที่จำกัดอย่างไรเพื่อที่จะควบคุมไม่ให้คนแพ้มากขึ้นนะคะ